สวยเนาะ
สวย เมื่อกี้เดินมาสวย
สวัสดีค่ะทุกคนมาชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดระยองค่ะ ในงานนิทรรศการ Wondrous Bloom ค่ะ คนมาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับบัตรคิวเพื่อเข้าชม พันไม้เป็นกลุ่มหรือหมู่คณะแล้วขึ้นมาชั้น2นะ มาถึงแล้วก็เดี๋ยวไปชม งานจัดแสดงตรงไหน โอ้นั่นไง ดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ เป็นการจัดแสดงพันไม้เมืองหนาว และพันไม้เมืองไทย เรียงตามเฉดสีของสเปกตรัม แบ่งออกเป็น 7 โซน เพื่อถ่ายทอดความสวยงาม และคุณค่าของพืชพันธุ์ งั้นเดี๋ยวไปชมด้านนู้นกันค่ะโอ้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็สนุกสนานไปกับการเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆนะคะ ก่อนเดินลงไปชมด้านล่าง ระหว่างทางก็ เพลิดเพลินกับความสวยงามและดอกไม้ที่จัดแสดงเป็นดอกไม้จริงทั้งหมดเลยค่ะ
เอาเชิญเชิญเชิญ
นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการดิจิทัล 360 องศา ภายใต้ธีม Pride of Thailand เสร็จจากตรงนี้ไปชมกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ปตท. คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของไทย
สตรอเบอรี่
ขอขอบคุณปตท.ที่จัดนิทรรศการดีๆ ให้พวกเราได้ชมกันค่ะ หาดเจ้าหลาวค่ะ ออกมาเดินเล่นริมหาดชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ คืนนี้พวกเราก็พักกันที่นี่ค่ะ ที่จันทบุรี ทะเลด้านโน้นก็สวยนะคะ เดินเล่นเพลินๆ เดี๋ยวออกไปทานอาหารเย็นแล้วก็ทานทุเรียนกันค่ะ ไปค่ะ
เล่นกันไปนะเข้าไปกินทุเรียนแล้ว
ไปซื้อทุเรียนกันเลยค่ะ น้องแดงรถตู้บริการดีเยี่ยมค่ะ
เย้ โอเค เรื่องทุเรียนนี่เรื่องใหญ่ด้วย
จุ๋มชอบแบบ นุ่มๆอ่ะ
อันนี้กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
เอานุ่มกว่านี้
เอานุ่มเอาของนุ่มกว่านี้
ลูกนี้เขาก็เอา
อันนี้ของ
เอาไหม
คนนี้เอา
ไหม
จริงเหรอ
เมื่อกี้มี408
No, excuse me.
เพราะว่าชอบนุ่มไง
ได้ทุเรียนแล้วเอาไว้ทานหลังอาหารเย็น แล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ทะเลสวยจัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค
อ๋อนี่เขาวิดีโอจะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค
แล้วนี่เพิ่งลงมาเหมือนกัน
จ้าเพิ่งลงมา
เนี่ยสวยเนาะ
สวย เมื่อกี้เดินมาสวย
Go again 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 again.
ค่ะมาถึงจุดชมวิวเนินนางพญาแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปด้านบนค่ะ เพราะเป็นเนินนางพญาต้องอยู่ด้านบนค่ะ แต่เอ๊ วิวด้านนั้นก็สวยนะ เอ๊ baby oh that beautiful let us see. Okay.
ถ่ายกระสีหน่อย
แดดดีมากเลยอ่ะ แสงมันโอเคพอดี
รีบถ่ายภาพจะขึ้นไปชมวิวด้านบนค่ะ วิวด้านบนด้านนู้นเลย ค่ะ จากนั้นก็ไปต่อที่เจดีย์กลางน้ำค่ะ
จุ๋มเข้าไปแล้วเจดีย์กลางน้ำ
มันต้องนั่งเรือไม่ใช่เหรอมันต้องนั่งเรือ
ไม่รู้
อ๋อเหรอคนละเรื่อง
นั่งเรือใช่เมื่อกี้เห็นป้าย
ไม่พบผู้คนแม่เอาใหม่ไม่เจอแม่
ใช่ไหม
อ๋อมีสะพาน
ถึงแล้วค่ะเจดีย์กลางน้ำเดินตามสะพานไปเลยค่ะ ตรงนู้นเจดีย์สีขาวๆค่ะ ไปต่อที่วัดโบสถ์สีน้ำเงินค่ะ ขึ้นไปไหว้พระประธานด้านบน สาธุค่ะ
โอ้เปลี่ยนชุดเหมือนกันเลย
ชุดแล้วเปลี่ยนชุด
ไอ้เห็นแล้ว
ระหว่างรอทานอาหารเย็น คืนนี้เราพักกันที่นี่ค่ะ ที่อ่าวไข่ระยองค่ะ นั่งรับลมชมวิวทะเล จังหวัดระยองกันค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ทะเลก็สวยนะ ดูกันไปเพลินๆค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ เดี๋ยวให้ช่างตุ้ยถ่ายภาพให้ค่ะ
แล้วก็นี่แล้วก็แพนไปทางนี้ ก็มีความสุขกัน แล้วมันได้กี่นาที
ได้จนกว่าเราจะกด stop
โอเคโอเค โอเค
ทำแบบมันอ่ะ
นี่โอ้ย
ยุงหาย
ขยับหน้าอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม เอาละมั้ง เอาละมั้งเอาไง
ท่าแรกยังคิดไม่ออก เปลี่ยนท่าเร็ว
ก็คือยังไงก็ เนี่ยบิดไป บิดไปเรื่อยๆพี่แล้วเดี๋ยวพี่ไปเลือกดูเอานะว่าพี่ชอบท่าไหน หันไป
หันไปหันไหนก็ได้หันไป
ได้พี่
เอาละเอาให้หมูบ้าง มันลำบากมากเลยเนาะ มันลำบากมากกับอีฉัน
นี่ เจอกล้องไม่ได้
อยากเป็นอย่างไอ้แหม่มอ่ะ
เจอกล้องเจอกล้องอันนี้กล้องนะเขามีกล้องนะแย่ อันนี้เขามีกล้องนะพี่ขิม เอ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวต่อที่สวนดอกไม้เมืองหนาว มาถึงแล้วค่ะ สวนดอกไม้เมืองหนาว หรือสวนทิวลิปค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปประมาณสัก100 เมตรค่ะ ระหว่างทางก็จะมี ไม้โกงกางให้ชมค่ะ
เรื่องเป็นราว คิวเยอะคิวเยอะข้างหลังคิวตามเยอะ
มาดามขอปิดคลิปด้วยดอกทิวลิปสวยๆค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจมาดามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
ดอกไม้สวยเนาะ สวยมาก สวยจริงๆ
มันถึงต้องเย็นเลยเนาะ
นั่งนะคะ